สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าจาก HAMI Audio ก่อนจะเริ่มเรื่องฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ HAMI ด้วยนะคะเพื่อช่วยให้เรื่องราวนี้ได้ขึ้นแนะนำขอให้ทุกคนฟังเรื่องกันอย่างสนุกค่ะฉันกับคู่แข่งได้เข้าร่วมรายการเรียลิตี้โชว์รายการหนึ่งโดยไม่คาดคิดว่าเราทั้งคู่จะจับได้คำถามตอบด้วยใจจริงพร้อมกันพิธีกรถามว่าเรารู้สึกยังไงกับทายาทอันดับหนึ่งแห่งเมืองเหนืออย่างลีจินเซวีนคู่แข่งของฉันหนานโม่หลิงยิ้มไอตอบอย่างอ่อนหวานหนูกับอาเซียนโตมาด้วยกันค่ะเป็นคู่ไม้เรียวไม้ไผ่กันเลยจะให้รู้สึกยังไงได้นอกจากอบอุ่นใจชาวเน็ตพากันกรี๊ดกราดอวยพรให้รักกันไป99 ปีส่วนฉันซ่อนแหวนแต่งงานที่นิ้วนางข้างซ้ายไว้เงียบๆหลักฐานว่าฉันกับลีจินเซวีนจดทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วจากนั้นตอบเสียงเรียบไม่ได้สนิทไม่รู้จักกันค่ะไม่ทันขาดคำลีจินเซวีนก็ลุกขึ้นยืนยื่นมือซ้ายโชว์แหวนแต่งงานให้กล้องเห็นแล้วไอ้นี่ล่ะคืออะไร ซูวิเยเว่เธอนี่โกหกจนเป็นนิสัยเลยนะไหนบอกว่าจะหาโอกาสเปิดตัวฉันไง3 ปีแล้วนะฉันรอไม่ไหวแล้วจริงๆฉันแค่รับงานรายการท่องเที่ยวอันนี้ เพิ่งลงจากเครื่องบินลีจินเซวีนจะมาช่วยถือกระเป๋าให้ฉันแต่ฉันทำหน้าขรึมปฏิเสธไปภาพนั้นกลายเป็นไวรัลทันทีโอยเยซูอาวิเยเว่นั่นคิดว่าตัวเองเป็นใครกันยะเจ้าชายลีจะช่วยถือของให้อยู่แล้วยังทำหน้ารังเกียจอีกคิดว่าเล่นตัวแล้วเขาจะหลงงั้นเหรอวานาบีจังเลยเธอเพิ่งโพสสารภาพรักเขาไปเมื่อวันก่อนเองนะแล้วก็ลบแม้ทีนี้ก็ทำมาเล่นตัวอีกอยากเป็นนักบุญแต่ก็ยังอยากให้ผู้ชายรักนะคะแหวกฉันถอนหายใจถ้าฉันบอกว่าโพสต์นั้นลีจินเซวีนเป็นคนโพสต์เองจะมีใครเชื่อไหมฉันลบออกปุ๊บเขาก็จับมือฉันร้องให้ตาแดงที่